กับผมในร้อยปริมพงศ์ชั้นปีที่ 4 ตอนวิศวกรรมโยธา1เลขที่ 5 ครับ เอาล่ะสวัสดีกำลังพลทุกนาย วันนี้อากาศดีเหมาะกับการฝึก บรรยากาศแจ่มใส ท้องฟ้าเมฆปลอดโปร่งแล้วก็ไม่มีฝน ขอให้ผู้เข้ารับการฝึกตั้งใจปฏิบัติการฝึกทุกนายด้วย เนื่องจากในครั้งก่อนเราได้ฝึกกันในท่าตรงและท่าพักตามระเบียบไปแล้ว วันนี้ก็จะฝึกท่ามือเปล่าเช่นเคย โดยจะฝึกในท่าวันทยหัตถ์แบบยืนวันทยหัตถ์ ชื่อท่าในการปฏิบัติก็คือท่าวันทยหัตถ์ความมุ่งหมายเพื่อให้เป็นระเบียบแบบแผนในการตามระเบียบของกองทัพบก และทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ประโยชน์ที่ได้รับ เมื่อผู้เข้ารับการฝึก ได้ฝึกไปแล้วจะสามารถนำท่าที่ได้นั้น ไปใช้ในการถวายความเคารพหรือแสดงความเคารพ เมื่อผู้เข้ารับการฝึกอยู่ในท่าสวมหมวก ต่อไปจะเป็นการ บอกคำบอกคำสั่ง โดยคำบอกคำสั่งนั้นจะเป็นคำบอกคำสั่ง แบบรวด โดยใช้คำบอกคำสั่งว่าวันนี้ และ คำบอกคำสั่งแบบผสมเมื่อมีทิศทางเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยจะเป็น3ทิศทางนั่นคือ ตรงหน้า วันนี้ ทางซ้าย วันนี้และทางขวาวันนี้ ต่อไป ครูฝึกจะทำการสาธิตการปฏิบัติ ในท่าที่ถูกต้อง เดี๋ยวเชิญผู้ช่วยครูมาด้วยครับ ผู้ช่วยครูฝึก5แถวประจำที่
หน้าแถวประจำที่
ต่อไปจะแสดงการสาธิตท่าปฏิบัติ ในแบบปิดขั้นตอน ผู้ช่วยครูฝึกแถว ตรง ตรงหน้า วันนี้ ยกอก อึบ มือลง ส่วนในท่าวันทยหัตถ์นั้น ทั้งการเปิดและปิดขั้นตอนจะเป็นการปฏิบัติในรูปแบบเดียวกัน ต่อไปทำการเปิดขั้นตอนการฝึก ผู้ช่วยฝึกแถวตรง ตรงหน้า วันนี้ ยกอก อึบ มือลง ทางขวา วันนี้ ยกอก อึบ มือลง ทางซ้าย วันนี้ ยกอก อึบ มือลง ต่อไปจะเป็นการปิดขั้นตอนพร้อมคำอธิบาย ผู้ช่วยฝึกแถว ตรง ตรงหน้า เมื่อได้ยินคำสั่งตรงหน้า จะทำการยกอกโดยไม่สะบัดหน้าด้วย ตรงหน้า วันนี้ เมื่อได้ยินคำสั่งคำว่าวันนี้ จะทำการยกมือในมือขวาขึ้นมาส่วนท่าอื่นอยู่ในท่าตรง โดยท่อนมือขวานั้น จะอยู่บริเวณขอบกระบังหมวก และจะอยู่ในบริเวณแนวเดียวกับคิ้ว แนวของศอกนั้นจะเป็นขนานกับพื้นโลก ไม่ยกเกินไปหรือไม่ต่ำเกินไปขนานพอดี สายตามองตรงไปข้างหน้าไม่วอกแวก มือลง เมื่อนี้คำสั่งมือลงสะบัดมือลงให้แข็งแรง ในท่าที่เดียวกับตอนนำแขนขึ้นมาในท่าวันนี้ โดยกลับไปอยู่ในท่าตรง ทุกส่วนอยู่นิ่งไม่ขยับ ต่อไปจะให้ดูทิศทาง ประกอบด้วย ผู้ช่วยฝึกแถว ตรง ตรงหน้า วันนี้ มือลง ทางขวา วันนี้ ในส่วนของทิศทางทางขวา ทำท่าเดียวกับท่าวันนี้ทุกประการยกเว้นทิศทางของหน้าจะสะบัดไปทางขวาเมื่อได้ยินคำว่า ทางขวาวันนี้ มือลง ทางซ้าย วันนี้ ทางซ้ายก็เช่นกัน จะหันไปทางซ้ายและท่าทุกอย่างเหมือนท่าวันนี้ทุกประการ มือลง โดยข้อเน้นย้ำในการฝึก ในท่าวันนี้ครับ ในตอนเริ่มต้นจะอยู่ในท่าตรง และขณะยกอก ตอนที่ได้ยินคำสั่งว่าตรงหน้าให้ยกอกโดยไม่สะบัดหน้า เดี๋ยวจะให้ผู้ช่วยฝึกทำท่าค้างไว้ ตรงหน้า วันนี้ แนวศอกขนานกับพื้นโลกไปเลยไม่ยกเกินไปหรือไม่เอานำลงต่ำลงเกินไป แนวมืออยู่บริเวณหัวหางคิ้วแล้วก็นิ้วชี้จะแตะกับขอบกระบังหมวก มือลง การฝึกท่าวันหัดมีเพียงเท่านี้ ต่อไปจะทำการแยกฝึกฝึกแยกการแบ่งออกเป็น3กองร้อย ในวันก่อนครูฝึกได้ทำการฝึกผู้ช่วยครูฝึกไปแล้ว 3-4 คนโดยจะให้กระจายไปแต่ละกองร้อยให้ไปช่วยกันตรวจสอบ ขณะฝึกตั้งใจฝึกด้วยเนื่องจากในการปฏิบัติในท้ายชั่วโมงจะมีการตรวจสอบการฝึก หากใดไม่ผ่านจะให้ปฏิบัติซ้ำจนกว่าจะผ่าน ผู้ช่วยครูฝึก กลับเข้าแถว
กลับเข้าแถว
ขอจบการฝึกแต่เพียงเท่านี้เชิญแยกย้าย